What do you see? Your daughter? The park?
Wasn't paying attention. Just for a second.
Movie Warming Up ติวเข้มก่อนดู Hypnotic จิตบงการปล้นตอนจินตนาการของยอดนักจินตนาการ
I'm calling to report a bank robbery.
Is this crime currently in progress?
Today.
See that guy on the bench?
Do you have a lighter?
That guy's up to something. It's very hot today.
Hypnotic จิตบงการปล้นคือหนังเรื่องใหม่ครับที่มี Ben Afflect แสดงนำและกำกับรวมทั้งเขียนบทโดยผู้กำกับอย่าง robert rodriguez ครับงานเรื่องล่าสุดที่เจ้าตัวเริ่มต้นมันเอาไว้ตั้งแต่ปี 2002 ครับ 20 ปีผ่านไปจินตนาการณวันนั้นกลายเป็นหนังเรื่อง Hypnotic จิตบงการปล้นเรื่องนี้นี่แหละครับ
The target.
Block 23.
พูดถึงชื่อของ robert rodriguez นะครับต้องนับว่าผู้กำกับและมือเขียนบทคนนี้เป็นอีกหนึ่งสุดยอดนักจินตนาการครับเจ้าตัวทำหนังมาแล้วสารพัดแนวและผลงานของเขาแต่ละครั้งก็เต็มไปด้วยจินตนาการที่แทบจะเหนือสามัญสำนึกของคำว่าจินตนาการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น El Marichi หลักไมล์สำคัญในวงการภาพยนตร์ของ robert rodriguez ครับงานที่ผสมผสานทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็ข้อจำกัดไม่ว่าจะเรื่องข้อจำกัดเรื่องต้นทุนที่เขามีเงินทุนเป็นแค่ 7,000 เหรียญแต่ต้องการทำหนังที่พูดถึงวัฒนธรรมของเม็กซิกันประกอบกับอยากจะสร้างหนังแอคชั่นแบบจอห์นวู และภายใต้โจทย์ดังกล่าวณวันนั้น robert rodriguez ก็ทำมันออกมากลายเป็นภาพยนตร์เรื่อง El Marichi ด้วยเงินทุนประมาณ 7,000 เหรียญสหรัฐครับแต่หนังกลับทำกำไรไปกว่า 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐ
El Mariachi.
จนเมื่อวันหนึ่ง robert rodriguez ประสบความสำเร็จในวงการภาพยนตร์ครับเขาก็หยิบเอาโปรเจกต์ดังกล่าวกลับมาสานต่อให้สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นจนกลายเป็น Desperado ไปจนถึง Once Upon a Time in Mexico หรืองานอย่าง Spy Kids นะครับก็เป็นหนังที่ robert rodriguez เริ่มต้นจากแรงบันดาลใจในชีวิตของตัวเองครับที่กำลังสร้างครอบครัวมีลูกเขาก็เลยอยากจะทำหนังที่เล่าเรื่องราวของเด็กๆให้พ่อแม่กับลูกๆสามารถดูด้วยกันได้และเป็นหนังที่มีเด็กเป็นฮีโร่ครับ
World's top secret agents.
We've got a follower.
Not for long.
เริ่มต้นด้วยพล็อตเรียบง่ายนะครับเมื่อพ่อแม่หายตัวไปเด็กๆจึงกลายเป็นฮีโร่จำเป็นครับประกอบกับโจทย์คล้ายๆกับ El Marichi ครับด้วยความที่ robert rodriguez มีพื้นเพเชื้อสายเม็กซิกันเขาก็เลยสร้างให้ครอบครัวใน Spy Kids เป็นครอบครัวลาตินครับและด้วยโจทย์หนังเด็กบวกจินตนาการทำให้ Spy Kids กลายเป็นงานที่แทบจะจินตนาการไร้ขีดจำกัดครับ
Spy Kids.
หรือหนังอย่าง From Dust Till Dawn นะครับนี่เป็นความฝันร่วมกันครับระหว่าง robert rodriguez กับ quentin tarantino เริ่มจาก robert rodriguez ที่อยากจะหยิบเอาความเชื่อปรัมปราของชาวเม็กซิกันอย่างพวกแอสเท็กเนี่ยมาทำเป็นภาพยนตร์ ประกอบกับทั้ง quentin tarantino และ robert rodriguez ทั้งคู่อยากจะทำหนังในแบบของหนังสยองขวัญต้นทุนต่ำควินตินเขียนบทและร่วมแสดงในเรื่องในขณะที่ robert rodriguez เป็นผู้กำกับมันจึงกลายเป็นตำนาน From Dusk Till Dawn ครับ
Welcome to slavery.
ความหลงไหลในหนังสยองขวัญทุนต่ำไม่ได้จบลงแค่นั้นนะครับ ทั้ง quentin tarantino และ robert rodriguez จับมือกันอีกครั้งครับ กับโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Grindhouse กับการทำหนังสยองขวัญในลักษณะหนังควบ และหนึ่งในหนังควบชุด Grindhouse ที่ robert rodriguez เป็นคนดูแลก็คือ Planet Terror เรื่องนี้ครับ
Robert Rodriguez, Planet Terror.
ซึ่งในโปรเจกต์ Grindhouse หนังควบของ robert rodriguez กับ quentin tarantino เพื่อความเป็นหนังควบที่สมบูรณ์แบบนะครับ พวกเขาก็ทำตัวอย่างหนังปลอมๆ มาแทรกกลางระหว่างผลงานของทั้งคู่ครับ และผลงานแทรกกลางที่ว่าก็คือหนังปลอมๆที่มีชื่อว่า Machete แล้ววันหนึ่งโปรเจกต์จินตนาการหนังปลอมๆอย่าง Machete ก็กลายเป็นหนังจริงๆในเรื่อง Machete มีภาคต่อกลายเป็น Machete Kills แล้วก็มีการทำท่าเล่นมุกว่าจะมีภาคต่อเป็น Machete Kills in Space ต่อตอนท้ายอีก ในขณะที่เจ้าตัวเอง robert rodriguez เคยให้สัมภาษณ์ครับว่าไอ้ Machete Kills in Space เนี่ยถ้าคนดูส่งเสียงว่าอยากดูดังพอแล้วก็มันอาจจะกลายเป็นความจริงก็เป็นได้ครับ เหล่านี้คือส่วนหนึ่งของผลงานของ robert rodriguez นะครับที่เจ้าตัวทั้งเขียนบทแล้วก็กำกับด้วยตัวเองครับผลงานที่ผมว่ามันเป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีครับว่าผู้กำกับคนนี้เขาคือยอดนักจินตนาการจริงๆครับแต่ละงานเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่ทำออกมาแต่ละครั้งแทบจะไม่ซ้ำแบบไม่ซ้ำทางเลยครับและวันนี้กับผลงานใหม่ของ robert rodriguez เขาก็มาอีกหนึ่งทางของจินตนาการที่น่าสนใจครับ
I'm calling to report a bank robbery.
Is this crime currently in progress?
Today.
ภาพยนตร์เรื่อง Hypnotic จิตบงการปล้น เป็นเรื่องราวของนักสืบหนุ่มนะครับที่มีชื่อว่าแดนนี่รูคครับตัวละครของ Ben Afflect ครับแดนนี่ต้องรับมือกับการปล้นครั้งใหญ่ครับแต่ระหว่างที่นักสืบอย่างแดนนี่เนี่ยออกตามล่าคนร้ายเขากลับพบว่าตัวเองเนี่ยไปตกหลุมพรางของการบงการจิตครับนั่นนำมาซึ่งความสับสนในตัวเขาเองครับว่าทุกย่างก้าวที่กำลังเดินไปข้างหน้าเนี่ยอะไรเป็นเรื่องจริงกันแน่
Hypnotic. Hypnotics have the ability to influence the brain, sound.
ระหว่างทางนะครับแดนนี่ได้รับความช่วยเหลือจากไดอาน่าครูซครับหญิงสาวผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาครับซึ่งตามท้องเรื่องของ Hypnotic เนี่ยตัวของแดนนี่รูคเองเป็นทั้งผู้ล่าและเป็นผู้ถูกตามล่าครับโดยชายปริศนาคนหนึ่งที่เขาเชื่อว่าน่าจะเป็นผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดครับและชายปริศนาคนที่ว่าก็กุมกุญแจสำคัญครับที่ทำให้แดนนี่รูคเองต้องยอมก้าวเข้ามาสู่โลกแห่งการบงการจิตที่ว่าเพื่อแลกกับการลากตัวคนร้ายที่บงการอยู่เบื้องหลังมาลงโทษให้ได้ครับ Hypnotic จิตบงการปล้นเรื่องนี้นะครับเป็นงานที่ตัวผู้กำกับและก็คนเขียนบทอย่าง Robert Rodriguez เองให้สัมภาษณ์เอาไว้ตลอดครับว่านี่คือผลงานที่ได้แรงบันดาลใจมาจากงานภาพยนตร์ระดับคลาสสิกของอัลเฟรด ฮิชคอกเรื่อง Vertigo จากปี 1958 ครับ โดย Robert Rodriguez ให้สัมภาษณ์นะครับว่ากับภาพยนตร์เรื่อง Hypnotic เขาอยากจะเปรียบเทียบว่ามันคือความระทึกขวัญในสไตล์แบบอัลเฟรด ฮิชคอกเลยครับเพียงแต่ว่านี่คืออัลเฟรด ฮิชคอกในแบบอัดสเตียรอยด์เข้าไปเต็มเหนียวครับ
I know you called the tip in on the bank heist.
โดยตัว Robert Rodriguez ออกปากเลยแหละครับว่าเขาอยากจะให้หนังเรื่อง Hypnotic เรื่องนี้มันเต็มไปด้วยการหักมุมครับ
Familiar with the concept of hypnotics.
Robert Rodriguez อธิบายถึงภาพยนตร์เรื่อง Hypnotic ว่าตัวเขาเองเนี่ยคิดเรื่องย่อๆของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวนะครับ โดยหนึ่งในไอเดียที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Hypnotic นะครับ Robert Rodriguez บอกว่ากับหนังเรื่องนี้เขาอยากจะสร้างตัวละครวายร้ายที่พร้อมจะพรากทุกสิ่งไปจากตัวละครพระเอกของเรื่อง ทั้งๆที่เขาเองอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับว่าเคยเจอหรือว่าเคยเห็นหน้าไอ้วายร้ายที่ว่านี้หรือเปล่าครับ ในการให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะครับ Robert Rodriguez ออกปากอย่างชัดเจนครับว่า Hypnotic เป็นหนังที่เต็มไปด้วยไอเดีย และมันคือหนึ่งในไอเดียที่เจ้าตัวชื่นชอบมากที่สุดเท่าที่เคยคิดออกมาได้ครับ โดยเขาให้สัมภาษณ์ว่ามันเป็นผลงานที่มอบโอกาสให้กับเขาในการจัดเต็มไอเดียสุดล้ำที่อยากจะทำมานานมากแล้วครับ เขาเปรียบเทียบการทำหนังเรื่องนี้ว่ามันเหมือนกับการพาผู้ชมเข้าไปในห้องมืด พยายามทำให้พวกเขาเชื่อว่าสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเป็นของจริง ให้พวกเขาอินไปกับกลลวงที่เกิดขึ้นในเรื่องด้วยภาพด้วยเสียงด้วยดนตรีประกอบ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวละคร และมันจะเกิดขึ้นกับคนดูในโรงภาพยนตร์ด้วยครับ
Always wanted to work with him. Always been inspired by him.
ส่วนตัวของนักแสดงนำอย่าง Ben Afflect นะครับ ตัวเขาเองให้สัมภาษณ์ว่าที่เขารับเล่นหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าตัวละครแดนนี่รูคมีมิติที่น่าสนใจเป็นอย่างมากครับ ยิ่งไปกว่านั้นนี่คือโอกาสดีครับที่จะทำให้เขาได้ร่วมงานกับ Robert Rodriguez Ben Afflect ยอมรับเพราะว่าเขาอยากจะทำงานกับ Robert Rodriguez มาโดยตลอดครับและผลงานของ Robert Rodriguez ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับ Ben Afflect มาเสมอๆครับ ซึ่งหนึ่งในปณิธานที่ Ben Afflect มีต่อการทำงานในวงการภาพยนตร์ก็คือ ตัวเขาเองอยากจะทำงานร่วมกับผู้กำกับที่ตัวของ Ben Afflect ได้ประโยชน์และก็ได้ศึกษางานจากการทำงานร่วมกับผู้กำกับคนนั้นๆครับ ซึ่ง Ben Afflect ยอมรับว่าการร่วมงานกับ Robert Rodriguez มันคือการเปิดโลกทัศน์ของเขาเลยล่ะครับ Hypnotic จิตบงการปล้นนอกจากจะได้ Ben Afflect แสดงนำแล้วนะครับ ในหนังเรื่องนี้ยังร่วมด้วยวิลเลียมฟิชเนอร์ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตามาจาก Armageddon และ Dark Knight ครับอลิสบรากาจาก I Am Legend และ Predators รวมทั้งแจ็คกี้เอิร์ลเฮลี่จาก Watchmen
Hands up! But I'm the wrong man. Where is she?
และนี่แหละครับ อีกหนึ่งผลงานจินตนาการสุดบรรเจิดจากโรเบิร์ต โรดริเกซหนังที่มาจากไอเดียที่เจ้าตัวออกปากว่า นี่คือหนึ่งในไอเดียที่ยอดเยี่ยมที่สุด และเจ้าตัวชื่นชอบที่สุดชิ้นหนึ่งครับ หนังเขย่าวขวัญสไตล์อัลเฟรดฮิชคอกแบบอัดสเตียรอยด์เข้าไปเต็มเหนียวเรื่องนี้จะออกมาเป็นอย่างไร Hypnotic จิตบงการปล้น 22 มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
You don't know who you're dealing with.
What you're seeing isn't real!
You're perfectly normal.